บ้านเก่ากลอย ตำบลเก่ากลอย อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรง และทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง จังหวัดหนองบัวลำพูขณะนี้มีพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติแล้ง 6 อำเภอ 59 ตำบล 687 หมู่บ้าน ความเสียหายเบื้องต้นประมาณ 215 ล้านบาท ชาวนาบ้านเกล่าวกลอยเล่าว่า นาข้าวได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก จึงตัดสินใจไถนาข้าวทิ้ง และหันมาปลูกอ้อยแทน ซึ่งเป็นพืชที่มีความต้องการใช้น้ำน้อยกว่าการปลูกข้าว ส่วนสาเหตุที่ต้องดิ้นรน เนื่องจากหนี้สินและดอกเบี้ยเงินกู้ที่เพิ่มขึ้นทุกวัน
จักสิเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะชาวนาเนาะ คือได้เฮ็ดแต่นาแล้วแนวชาวนาจักสิไปเฮ็ดหยังกินนะคันเบิดแล้วก็ไปหายืมเพิ่น มาลงทุนใหม่ ลงทุนแล้วก็บ่มันก็บ่มีผลประโยชน์หยังเสียไป เสียใจหลายจ้ะ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่พร้อมขึ้นบินสำรวจ ซึ่งพบว่าแหล่งน้ำในหลายพื้นที่เริ่มแห้งขอด จึงให้เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจหาแหล่งน้ำใต้ดิน และเตรียมชุดขุดเจาะบ่อบาดาลจำนวน 88 ทีม ไว้ให้ความช่วยเหลือเกษตรกร
ต้องเร่งไปดำเนินการตรงนี้พืชไร่ของพี่น้องนั้นไม่ได้รับความเสียหายเราจะต้องนำน้ำนั้นมาแก้ปัญหาก่อนแก้วิกฤตก่อนที่จะเกิดเหตุเราก็มีชุดเจาะบ่อบาดาลซึ่งมาลงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ประมาณ88คัน
สำหรับขั้นตอนการขุดเจาะน้ำบาดาลในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้ง เจ้าหน้าที่จะทำการสำรวจหาแหล่งน้ำก่อน จากนั้นจะใช้เครื่องขุดเจาะลงไปใต้พื้นดิน ลึกระหว่าง 24-36 เมตร จึงจะเป็นชั้นดินที่มีน้ำ และสามารถใช้ในการเกษตรได้ รภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยสิน รายงาน